คำพูด 9 ประโยคที่จะทำให้เราผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ เวลาเราจะเจอสถานการณ์แย่ๆคำพูดกับตัวเองที่จะเป็นกำลังใจให้เราได้ดีที่สุด ก็คือ 9 ประโยคพวกนี้คำแรกเลย เราต้องพูดกับตัวเองเสมอว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ว่าจะแย่สักแค่ไหน แค่เรายอมรับความจริงแล้วก็อดทน ทุกข์ได้แค่กาย แต่อย่าให้ลามมาถึงใจ สุดท้ายมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรถาวรครับ ประโยคที่ 2 หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เจอเรื่องที่มันหนักหนาแค่ไหน ก็แค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม หนักกว่านี้ก็ยังผ่านมาได้ กลัวอะไรอีกล่ะครับ 3. เหนื่อยนักก็พักซะบ้าง ถ้าเหนื่อยเพราะใจของเราที่ต้องแบกรับอะไรไว้มากมาย พักชีวิตวางสิ่งต่างๆ ลงบ้าง แค่ชั่วคราวก็ยังดี ไปกินข้าวให้อร่อย ไปเที่ยวให้สนุก หลับให้เต็มตื่น แล้วค่อยกลับมาแบกใหม่ 4. ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนเราผิดพลาดกันได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปยัดเยียดให้ชีวิตของเราเลยว่าต้องมีแต่เรื่องดีๆ ยิ่งคาดหวังมากความกลุ้มกังวลมันก็ยิ่งมาก 5. อย่าไปแคร์กับเรื่องไร้สาระ ชีวิตอะมันมีอะไรดีงามให้เราสนใจอยู่มากมาย จะไปแคร์ทำไมกับคนแย่ๆคำพูดแย่ๆ ไปเก็บขยะจากปากคนอื่นมาใส่ใจเราไว้ทำไมล่ะครับ ถ้าเวลาพัสดุส่งมาหาเราแล้วเราไม่รับมันก็ตีกลับไปหาเจ้าของเอง 6. ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา เพราะคนที่วิจารณ์ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยมาช่วยเหลืออะไรเราเลย ถ้ามัวแต่แคร์ความคิดของคนอื่นไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว อย่าไปแคร์ถ้าทุกวันนี้เราไม่ได้แบมือขอใครกิน และอย่าไปใส่ใจถ้าเรายังหายใจได้ด้วยจมูกของตัวเอง 7. คิดในแง่ดีเอาไว้ก่อน โลกนี้มันอะแย่ แต่จะดีขึ้นแน่ ถ้าเราคิดบวก อย่าไปซ้ำเติมตัวเองด้วยการมองโลกในแง่ร้าย ถ้ามุมนี้มันไม่สวยงาม ก็ลองไปมองอีกมุมบ้าง โลกนี้มันกว้าง อย่าขังตัวเองไว้ในมุมมองแคบๆเลย 8. เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ถ้าเราไม่ย่ำเท้าอยู่กับที่ มันจะดีขึ้นแน่ๆแหละ ชีวิตเราไม่ต้องไปใช้ให้ดีกว่าใคร ก็แค่ใช้ให้ดีกว่าเมื่อวาน และไม่มีความเชื่ออะไรมันจะดีเท่าเชื่อมั่นในตัวเอง 9. แค่ลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยได้แต่อย่าถอดใจ คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้ม คนที่เข้มแข็งไม่ใช่คนที่ไม่มีน้ำตา แต่คนที่แข็งแกร่งกว่าคือคนที่ปาดน้ำตา แล้วก็เดินต่อไปให้ถึงปลายทาง เจอเรื่องแย่ๆเมื่อไหร่ สร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเองด้วย 9 ประโยคนี้นะครับ